5167R ครับ Rose Gold
5167R
กับ 5164A Travel Time ครับของ
A ครับ
Patek เป็น Aquanaut ทั้งคู่
ครับ R ของ Patek หมายถึงว่าเป็น rose gold ซึ่งมันเห็นกันอยู่แล้วว่าใครมูลค่าชัดกว่า rose gold ต้นทุนมันแพงกว่าเยอะ
ใจเย็นใจเย็นฮะ
อ๋อเหรอ ออกตัวแรงไว้เหรอ
ให้โอกาสผมพูดบ้างฮะในเทปนี้นะฮะ
คุณแลกนาฬิกา rose gold ของคุณกับนาฬิกาสแตนเลสอันไหนสักเรือนไหม
ไม่เอา 5164A ครับมีฟังก์ชันนะครับเราไปเที่ยวนี่เราก็เซตเวลาได้หลายประเทศครับ
ครับ
นี่
อันนี้ถ้าผมจะค้านเรื่องไปเที่ยวและเซตเวลาหลายประเทศอะผมแนะนำให้พก iPhone ไป
<laughs> มันบอก
ถ้าคุณจะเอาเรื่องนี้ไป แต่ว่า iPhone อะมันไม่มี rose gold ผมบอกเลย วัสดุ steel เนี่ยใครก็ใช้ได้ แล้วพี่จะเอาเรื่องฟังก์ชันมา ผมเลยบอกให้พี่ดู iPhone เอา แต่ถ้าพี่ดู iPhone แล้ว แต่ iPhone อะมันไม่มี rose gold เพราะฉะนั้น 5167R ชนะเลิศ
5164A ครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crazy Dial Channel นะครับ
ครับ
วันนี้เป็น Watch Battle นาฬิกาที่คนสงสัยเยอะ
เป็นนาฬิกาแบบผู้ดีเราก็เลยต้องจิบซะหน่อย
แบรนด์ เราเอามาชนกันแบรนด์เดียวกันแต่ว่าราคาเท่าๆกัน
ใช่ เท่าๆกันแต่คนละวัสดุใกล้เคียงกันมากแทบทุกอย่างส่วนที่วัสดุมูลค่าน้อยแต่ได้ฟังก์ชันเพิ่มมา
อะไรอย่างนั้น
ทำให้คนดูอ่ะคนที่แบบอยากจะเลือกซื้ออ่ะเอาอะไรดีงบมันพอๆกันเลย
เอาอะไรดี ใช่เอาอะไรดี
อันนี้คือมวยถูกคู่แต่แบบคนละ type เลยนะ
ใช่ตัวที่เรายกมาวันนี้เป็น 5167R ครับ Rose Gold
5167R
กับ 5164A Travel Time ครับของ
A ครับ
Patek เป็น Aquanaut ทั้งคู่นะครับ
ครับเป็นสายยางทั้งคู่
สายยางทั้งคู่ใส่ง่ายใส่ได้ทุกโอกาสทั้งคู่ต้องบอกกันว่า
ครับ
Aquanaut เป็นนาฬิกายอดนิยมของ Patek นะ
ใช่คือช่วงหนึ่งนี่คือแรงมากๆใครที่แบบไปไม่ถึง Nautilus หรือว่าแบบ Nautilus เกินจำเป็นหรือ Nautilus ใหญ่เกิน Aquanaut เป็นตัวเลือกแรกเลย
พี่จะบอกว่า Aquanaut น่าสนใจปี 2023 เพราะว่าในขณะที่ราคานาฬิกาสวิงไปสวิงมาครับ
ใช่ ใช่ครับ
ในเกือบทุกยี่ห้อนะ Rolex AP
อือฮึอือฮึ
อะไรเงี้ย Patek ตัว
อือฮึ
Nautilus ก็สวิง
ครับ
Aquanaut นิ่งราคามันแข็งนะ
Nautilus เนี่ยอย่าเรียกสวิงรถไฟเหาะ
พอได้ <laughs> Nautilus มันรถไฟเหาะมากเลยแต่ Aquanaut นี่ถือว่าการเปลี่ยนแปลงไม่มากนะถือว่าเขาแข็งปีนี้เป็นปีของเขามาแรงจริง
เข้าใจครับ ใช่ครับ ใช่ Aquanaut แข็งแล้วก็สำหรับแง่การลงทุนน่ะดูปลอดภัยด้วย
ก็ต้นปีเนี่ย
ในตัว Aquanaut นะ
Nautilus บางตัวลงมาประมาณ 7-8 แสนละ
อืม
แต่ว่า Aquanaut ลงมานิดเดียว
ใครซื้อราคาแรงๆอะลงเป็นล้านเลยแหละ
<laughs> จริงๆ
7-8 แสนอาจจะเขินไปนิดนึง
5167 เนี่ยลงนิดเดียวเอง
ใช่ครับนิดเดียว
นะครับโดยเฉพาะตัว A เนี่ยแข็งมากแต่ว่าวันนี้เราพูดถึง
แข็งมาก
5167R
ใช่ครับ
ที่เป็น Rose Gold กับ
กับ 5164A
A ครับขออนุญาตเลือก 5164A ก่อนนะครับ
<laughs>
เพื่อความได้เปรียบ
ได้ ผม5167ผมก็ว่ามีดีอยู่ 5167R เนี่ย
เฮ้ยเรามาเริ่มกันเลย
มา
ของผมก็นาฬิกามันเหมือนกันตามที่อธิบายนะครับ มันเป็นสายยางแล้วก็เป็น
ครับ
Aquanaut นะครับวัสดุของตัว
ครับ
5164A เป็น steel
ครับส่วนของผม 5167R R ของ Patek หมายถึงว่าเป็น rose gold ซึ่งมันเห็นกันอยู่แล้วว่าใครมูลค่าชัดกว่า rose gold ต้นทุนมันแพงกว่าเยอะพี่
ใจเย็นใจเย็นฮะ
อ๋อเหรอออกตัวแรงไว้เหรอ
ให้โอกาสผมพูดบ้างฮะ ในเทปนี้นะฮะ ตัว 5164A นะครับ มันจะมาพร้อมกับฟังก์ชัน Travel Time ก็คือ
อืม
GMT นั่นแหละ
อืมครับ
แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่บอกเวลา local time กับประเทศที่เราไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่งได้
ครับต้องบอกว่า Patek เขาไม่หมุนขอบนะ
เออเขาไม่หมุนขอบ
<laughs> เขาไม่หมุนขอบ
เขา มีปุ่มกดเอา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีเข็มที่เป็นเข็ม GMT เหมือนกัน
ครับ
ก็ตัวนี้ราคา price list ของตัว 5164A นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1.45 ล้าน
ครับส่วน price list ของตัว 5167R อยู่ 1.55 ล้านซึ่งแพงกว่าแสนหนึ่ง
คุณไม่พูดฟังก์ชันของคุณเลยเหรอ
ผมอะ
สามเข็มวันที่
โดน คุณขิงเรื่องฟังก์ชันแต่ผมบอกเลยนะมี
<laughs>
Dual Time ไปอะแต่ไม่มีวันที่ อะไร
มีวันที่ให้
มีวันที่ด้วยเหรอ
มีวันที่
ยอมครับ
<laughs> มีวันที่ครับ มีวันที่แล้วก็มีเข็มบอกประเทศที่สองนะครับ เพียงแต่ว่าวัสดุเราสู้ไม่ได้
อืม เอ้ย เอาเรื่องวัสดุอะผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ากินขาด
คือจริงๆ Patek เขาก็ต้องบอกว่าราคามันก็ดุเดือดเหมือนกันนะ
ดูเดือด Patek ดูเดือดมาตลอด
ดุเดือด เพราะว่า
ดูเดือดมาตลอด
ถ้าอย่าง Rolex อะครับ Submariner ไป GMT อะมันต่างกันแบบแสนเดียวอะไรเงี้ย
นิดหน่อย
Patek นี่คือ 5167 ไป 5164 เนี่ย ถ้า A เหมือนกันต่าง 500,000 นะ
ต่าง500,000แล้วราคา resale ล่ะครับ
คา resale 5164A จะอยู่ที่ประมาณ2.4 ล้านครับ R
5167R อยู่ประมาณ2.55 ล้าน ก็คือขึ้นไปเรือนละล้านนั่นแหละ
เออ
เรือนละล้านเลยเนาะ
ใช่ steel สีเงินนะครับ แล้วก็ สายยางสีดำนะครับ แต่งตัวง่ายครับ
ผมบอกเลยนะว่าด้วยฟังก์ชันน่ะผมอาจจะสู้5164ไม่ได้
ฮะ
แต่ว่า rose gold ของ Patek เขาให้สีสวยมากสวยมาก
ครับ
อยากให้คุณไปจับตัวจริงเอา
ครับ
steel รุ่นไหนก็ได้กับ R รุ่นไหนก็ได้แล้วมาเทียบกันดูคุณจะแบบรู้สึกอยากใส่ R ขึ้นมาเลย
เออ ยอม
เออไม่ต้องเสียใจ
<laughs>
อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่า Patek อ่ะเป็นคนให้สี rose gold เรือน rose gold นะให้สีได้สวยมากเรียบหรู
เออสวยครับ สวยสวยดูดี
อันนี้หรูจริงแต่นะไม่รู้ทำไมตัว
อืม
steel นิยมนิยมซื้อง่ายขายคล่องแบบมาก
ตัวที่นิยมคือตัวที่สายยางนะครับ ไม่ใช่ตัวสายเหล็กนะครับ
ๆใช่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 
steel เนี่ยมันจะมี 5167 ที่เป็นสายเหล็กด้วย
เป็นนาฬิกาที่แปลก
ใช่ไหม
สายยางแพงกว่าสายเหล็ก
สายเหล็กแพงกว่าสายยาง 100,000 บาท
ใช่
แต่ราคา resale สายยางแพงกว่าสายเหล็ก100,000
ใช่อันนี้เป็นเรื่องแปลก
กลับมุมกลับมุม
จริงๆเราซื้อสายเหล็กมาแล้วเปลี่ยนเป็นสายยางมันดูง่ายกว่านะการเปลี่ยนสายยางอ่ะมัน
<laughs> ง่ายกว่า
ง่ายกว่าหาสายเหล็กมาอย่างเงี้ย
ก็ยังไง 5164 มันก็มีฟังก์ชันที่ทำให้เราดูมีอะไรมากกว่าอยู่ดีฮะ
แต่ในด้วยราคาที่เท่ากันนะ <laughs> คุณควรเลือกวัสดุ rose gold ไงราคาเท่ากันนะอ่ะ resale เท่ากันนะ
คือสีเงินมันแต่งตัวง่าย แต่งตัวแล้วมันดูมันใส่ได้กับทุกลุคเลยแล้วเป็นสายยาง
คุณเหยียดแล้วคุณเหยียดแล้วสมัยนี้แล้ว
ไม่ได้เหยียดแต่ว่า
สมัยนี้สี rose gold ใครก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ต่อให้ look หนวดๆอย่างผมก็ใส่ rose gold ได้
มัน
คุณอย่ามาบูลลี่
ไม่ผมไม่ได้บูลลี่ <laughs> ผมแค่บอกว่ามันแต่งตัวง่าย
เฮ้ยมันแต่งตัวง่ายทั้งคู่คุณอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเราเทียบกันเรื่องวัสดุความคุ้มค่าสมมุตินะจ่ายเท่ากันราคาล้านหนึ่ง
อ่ะ
คุณเอาสแตนเลสไปกองหนึ่งผมเอา rose gold มาโอเคไหมอย่างนี้ชัดเจนไหม
ครับ <laughs> จ่อยเลย จ่อยเลยนะ
เอาง่ายๆนะ
อ่ะ
วันนี้นะ
อ่ะ
คุณแลกนาฬิกา rose gold ของคุณกับนาฬิกาสแตนเลสอันไหนสักเรือนไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ เห็นเชียร์เห็นเชียร์ต้องบอกอย่างนี้คือที่เทียบเรื่องวัสดุคือเป็นการขิงกันเล่นๆแต่ว่าถ้าบวกด้วยศิลปะนวัตกรรมเทคโนโลยีของ
ไม่เอา
patek แล้วอ่ะเขาทำให้เรือนสแตนเลสอ่ะมีคุณค่าถึงระดับนั้นเลย
มันเป็น complication หนึ่งครับ
ครับ
คือจริงๆต้องบอกงี้ก่อน เอาแบบวันนี้มันเป็น Watch Battle เนี่ยผมก็พยายามจะสู้กับนิวครับ
ครับ ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะตัว 5167 มันก็ complication ระดับหนึ่งเพราะมันมากับความบางครับ
ครับ ครับ
ส่วน 5164 ก็มากับฟังก์ชัน
อือฮึ
แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมใน Aquanaut ทั้งคู่
ผมว่าบางคนน่ะตีอย่างนี้เลยหน้ายุ่งๆกับหน้าเรียบๆมีแบบนี้เลย
อ่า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 
มีความชอบแบบนี้ซึ่งแบบชัดเจนมาก
อ่า
พอเลือกได้แล้วว่าชอบหน้ายุ่งหรือชอบหน้าเรียบคุณค่อยไปเลือกวัสดุอีกทีหนึ่งซึ่ง rose gold ดีกว่าแน่นอน
เข้าใจเพราะว่า stat มันก็ฟ้องครับว่าตัว 5167R ขายดีกว่า
แต่ประเด็นของวันนี้ช่วยกันประเด็นของวันนี้คือเราเอาราคาเป็นที่ตั้งไง
5164A ถูกดังนั้นไม่น่าเลือก 5164A เลย <laughs> ถูก
ถ้าอยากได้ฟังก์ชันน่ะคุณก็ต้องเลือก 5164A
ถูก
แต่ถ้าอยากได้วัสดุคุณก็ต้องเลือก 5167R ซึ่งราคามันเท่ากันเลย
พอๆกันเลยอ่ะสูสีมากครับ
ใช่ครับ แล้วแต่ความชอบซึ่งเอาจริงๆแล้ว rose gold สวยกว่ามากๆ
<laughs>
แต่วันนี้เป็นวันของผม
เออ
บอกจริงๆนะก่อนที่5164จะมาเนี่ย 5167ยืนหนึ่งมาตลอด
เขา เออเขาก็ไอ้นี่จริงๆไม่วันนี้นึกไปถึงตัว
เอา blank คนนี้ blank โดน
5167 ตัวที่เป็นสิงคโปร์ edition ไงที่ราคากระชากเลยเออแค่เปลี่ยนสายกับหน้าปัดมีขอบแดงๆนิดเดียวตอนเห็นน่ะใครจะซื้อวะ
ตัวสายแดงใช่ไหม ใช่
คือมันแพงกว่า
ใช่มันแพงกว่าเยอะเลย
เยอะเลย2เท่าตอนนั้นอะ
แพงกว่าแค่สายสีแดงคือสิงคโปร์ edition เนี่ยแพงกว่าแบบคูณ2เนาะแพงกว่าตัวธรรมดานะครับที่เป็น steel
คูณ 2 ตอนแรกคูณ2เลยครับแล้วผมก็มีคำถามในใจว่าใครจะซื้อวะแพงขนาดนี้สุดท้ายนะเออ <laughs> มันยืนระยะได้จริงๆมันยืนระยะได้จริงๆก็
จากล้านกว่ามันไปแบบ3ล้านอะไรอย่างนี้เลย สุดโหดเพราะฉะนั้น5167อะ
นั่นแหละครับ
ลากมาตลอด
5164ครับ
เริ่มเขวแล้วเริ่มเขวไปไกลแล้วสรุปเทปเนี้ยเราเอาราคาเป็นที่ตั้งเลยอยากให้เลือกเรื่องหน้ากับวัสดุความชอบบางทีอ่ะมันอยู่ที่หน้าปัดนาฬิกาอยู่ก่อนแล้วด้วยหนึ่งซึ่งเคสมันคล้ายๆกันอยู่แล้ว
<laughs> อืม
แล้วทีนี้วัสดุอีกบางคนอาจจะไม่ชอบ rose gold เลย
เป็นใช่บางคน
ใช่บางคนอาจจะชอบเรียบๆแบบ
ไม่ชอบเลย
steel เลย
บางคนเขาบอกเขาไม่กล้าใส่ rose gold อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ใช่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 อย่าง <laughs> พี่ต้นใส่เสื้อยืดก็ยังใส่ rose gold สบายๆนะ
อ้าวแน่นอน
นะจริงๆจริงๆแล้วใส่ได้อาจจะแบบเป็นที่ความชอบ
ผมว่าเดี๋ยวนี้เราใส่ได้หมดแหละ
ใช่ใส่ได้หมด
นาฬิกาผมดีฮะ <laughs>
<laughs> อันเนี้ย1159เหรอ
ฮะ
ที่บอกว่าดีอันนี้ใช่ไหม
ดีมันรักผมจะตาย
<laughs> แต่อันนี้ก็เป็น rose gold ด้วยนะ
rose gold ตัวตรงกลางเป็นเซรามิก
โอ้ยเอาแล้ว steel หายไปไหนไม่มี steel อยู่ในคำพูดแล้วนะ
steel
คุณเลือก steel ไม่ใช่เหรอ5164
อ้าวนั่นมัน Patek 5164
<laughs> วันนี้คุณต้องยืนฝั่ง steel ให้สุดสิครับ
เทปที่แล้วครับ1159กับ Daytona ผมเลือก1159 Rose Gold นะครับ
ถือว่าใจมากกล้ามาสู้
เอ้าทำไมอ่ะผมผิดอะไรอ่ะ
โอเคก็ถือว่าใจไง
เออ ดูนาฬิกาผมเป็น rose gold กระจกนี่กระจกเป็นเว้าเป็นไง
สุดยอดครับเพียงแต่ว่าแบบรักเจ้าของนิดหน่อย
เห็นชัดทุกมุม คนเราอ่ะเราซื้อนาฬิกามันไม่ใช่เรื่องเงินมันเป็นเรื่องของความชอบ
โอ้ โห
มันเป็นเรื่องของ mindset ที่ดีในการเลือกของ
คือถ้าไม่ใช่พ่อค้านี่ผมเชื่อแล้วนะที่พี่พูดถ้าพี่ไม่ได้เป็นคนขายนี่ผมเชื่อแล้วนะ
ฮะ <laughs> ใช่ไหม
แต่มุมเนี้ยในวันหนึ่งพี่ต้นจะมีมุมนี้สักประมาณ30นาทีอีก23ชั่วโมงกับ30นาที อยู่ในมุมพ่อค้า
ซื้อเท่าไหร่ดีอะ
ซื้อวันนี้แล้วขายพรุ่งนี้เลยได้ไหมนะ
<laughs> ซื้อเท่าไหร่ดี
อ้าว
โอเค
เรามาสรุปเรื่อง 5164A กับ 5167R
5164A ครับมีฟังก์ชันนะครับเราไปเที่ยวนี่เราก็เซตเวลาได้หลายประเทศครับ
ครับ
นี่
อันนี้ถ้าผมจะค้านเรื่องไปเที่ยวและเซตเวลาหลายประเทศอะผมแนะนำให้พก iPhone ไป
<laughs> มันบอก
ถ้าคุณจะเอาเรื่องนี้ไปแต่ว่า iPhone อะมันไม่มี rose gold ผมบอกเลยวัสดุ steel เนี่ยใครก็ใช้ได้แล้วพี่จะเอาเรื่องฟังก์ชันมาผมเลยบอกให้พี่ดู iPhone เอาแต่ถ้าพี่ดู iPhone แล้วแต่ iPhone อะมันไม่มี rose gold เพราะฉะนั้น 5167R ชนะเลิศ
5164A ครับ
เอาอย่างนี้เลยคือไม่ต้องมีเหตุผลรองรับ
ไม่มันก็มีฟังก์ชันไงแล้วมันก็อย่างที่บอกแหละคือมีฟังก์ชันที่ดีครับแล้วก็บางคนไม่ชอบนาฬิกาบาง
ถูก
แล้วบางคนก็ไม่ชอบนาฬิกา rose gold
ครับ
เพราะเขาอาจจะบอกว่าเขาอาจจะสีผิวเข้มหรือเขาอาจจะแต่งตัวไม่เก่ง
อือฮึ อือฮึ
มันก็ตอบโจทย์แล้วก็
อืม
5164A มันก็ดูมีอะไรมากกว่า 5167A ตัว A นะตัว
ด้วย
A เหมือนกันนะ
อ๋อถ้า A เหมือนกัน
ถ้า A เหมือนกัน
ถ้า A เหมือนกันน่ะมีฟังก์ชัน
ก็ดีกว่า
ที่พูดอย่างนี้ก็แสดงว่ายอมแพ้แล้วสิว่าในราคาเท่ากันนะ rose gold ดีกว่าเอายอมยอมยอมวนไปวนมาแพ้เอง
คือถ้าให้ผมเลือกนะครับเนื่องจากผมเป็นคนข้อมือเล็กผมก็ซื้อ 5167R แล้วแหละครับ <laughs>
หรือ rose gold
น้ำตาไหล
โอ้ยเทปนี้มอบเทปนี้มอบอ่ะ
ยอมแพ้ละ
เทปนี้มอบอ่ะแต่เอาเป็นว่าถ้ากลางๆในงบเท่ากันน่ะจะมี2ตัวเลือกที่มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันในราคาเท่าๆกัน
เอาตัวเลือก ใช่ ใช่ ใช่
อยากให้ทุกคนแบบลองไปทาบก็ได้
ใช่ต้องลองทาบดูเพราะว่า5164มันใหญ่
แล้วถ้าเขาอยากลองทาบเขาจะไปลองทาบที่ไหนล่ะครับ
Watchmania ได้ครับ
<laughs> ให้ทาบจริงไหมเนี่ย
ให้ทาบครับ
ให้ทาบให้ทาบ
ให้ทาบได้ครับก็แจ้งล่วงหน้านะครับก็เดี๋ยวเราจะหามาให้ทาบ
โอเค
ไม่ซื้อมีคุยกันมานะไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ซื้อนี่ยิ้มหุบยิ้มหุบ
ไม่ซื้อเราก็เลี้ยงกาแฟถ้าซื้อเราเปิดเหล้าเลี้ยงเลย
เออ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่ก็ยินดีครับถ้าเกิดว่า
ครับ
คนไหนมีอยากลองทาบตัวไหนสงสัยตัวไหนอยากให้เปรียบเทียบตัวไหนฟังก็แจ้งมาได้
ครับ ครับ อือฮึ ได้เลยครับ
นะครับ แล้ววันนี้ก็ผมกับนิวก็ขออนุญาตบ๊ายบายทุกคนเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ